นะคะเดี๋ยวเถียงกันยังไง เถียงไปเถียงยังไงก็ไม่จบแต่ มันจะมีวันที่สิ้นสุดอยู่นะคะ แล้วมันจะมีวันที่เราได้คำตอบอยู่เนาะแต่ในวันที่ 7นี้นะคะ ก็เป็นน่าจะเป็นวันนัดพร้อมนะคะวันนัดพร้อมในการ ยื่นบัญชีรายชื่อพยานหลักฐานเนาะ ของแต่ละฝ่ายนะคะ ในคดีป่าสงวนนะคะ ก็น่าจะมีการ สืบทางโจทก์ก่อนนั่นแหละ เพราะว่าเขาสู้ต่อสู้ในเรื่องของแพ่งในเรื่องของค่าเสียหายใช่ไหมสู้ในเรื่องของค่าเสียหาย เขาบอกว่า ประเมินสูงเกินไป นะ เพราะว่าเขาไม่ได้ทำให้มันเสื่อมนู่นนี่นั่นนะคะ <laughs> ค่ะ ที่ดินแบบนี้คนที่สามารถทำต่อได้คือ คนที่สามารถทำต่อได้คือคนในสายเลือด ถ้าเป็นบุคคลอื่นๆ จะถือว่าเป็นการบุกรุก ถึงจะได้รับอนุญาตจากคนที่ทำมาก่อนแม่น ค่ะ เป็นการ เจ้าของเดิม สามารถเปลี่ยนมือได้โดยให้ทายาทเนาะให้ทายาทเท่านั้นนะคะ คนที่ไม่ใช่ทายาทนะคะ เข้ามาทำประโยชน์ต่อ โดยที่มีการอนุญาตจากเจ้าของเดิมก็ไม่มีสิทธิ์นะคะ เจ้าของเดิมไม่มีสิทธิ์จะอนุญาตให้บุคคลอื่นที่ไม่ใช่ทายาทนี่เข้ามาทำนะ ตัวนี้เป็นกฎระเบียบที่มันชัดเจนอยู่แล้วนะ แล้วการที่บุคคลอื่นเข้ามาทำที่ ทั้งที่ไม่ได้ใช่ทายาทนี่ถือว่าเป็นการบุกรุกนะ เพราะว่าอะไร เพราะการที่เจ้าของเดิมไม่ทำประโยชน์แล้ว ถือว่าเป็นการสละสิทธิ์แล้วคืนสิทธิ์ให้กับทางป่าไม้นะ คนที่เข้าทำต่อถึงจะได้รับอนุญาตจากเจ้าของเดิม แต่เจ้าของเดิมนี้บ่มีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์ในการอนุญาตนะ ไม่ว่าจะกรณีใด ๆ ก็ตาม ค่ะ นั่นคือคุณบุกรุก ภาษาบ้านๆเขานี่เรียกว่าบุกรุกนี่ ภาษาทางการก็คือ คุณเข้าทำประโยชน์โดยไม่รับอนุญาต ค่ะ นั่นละ จะหมวดหน้ามาเดี๋ยวเรามารอนะคะ รอคำตอบจากศาลเนาะในเรื่องนี้นะคะ เราจะได้รู้ว่าไอสิ่งที่เขาพูดเนี่ย ไอสิ่งที่เขาพูดมันใช่หรือไม่ใช่นะคะที่เขาบอกว่าไม่ใช่บุกรุก แต่เป็นการสวมสิทธิ์เนาะตรงนี้นะคะ แต่ว่าจากที่ เรา ศึกษามา แล้วก็สอบถามผู้รู้นะคะ เขาบอกว่าอันนี้นะบุกรุกอันนี้นะถือว่าเป็นการบุกรุกเข้าเฮ็ดประโยชน์โดยไม่รับอนุญาต หลายหลายคนพูดเสียงเดียวกัน ค่ะ นะบ่ได้มีไผบอกว่าสวมสิทธิ์จักคน ค่ะ แม้กระทั่ง อะไร แม้กระทั่ง คดีที่มันเป็นมันดังอะนะในเรื่องของสวนทุเรียนในเรื่องของอะไรที่มันเป็นเข้าโครงการของสปก.หรือว่าโครงการคทช.มาก่อนแล้วมีคนมีนายทุนหรือนายหน้านี่เข้าไปทำประโยชน์ต่อเขาก็ยังผิดพรบป่าสงวนผิดพรบป่าไม้ค่ะ ขนาดนั้นนะเขามีโครงการนะ ก็ยังเข้าไปทำประโยชน์โดยไม่รับอนุญาตคือกัน ค่ะ ตรงนั้นนะขนาดเจ้าของเดิมเขามีสตก.สปก.สทก.หรือว่าคทช.เขาก็ยังมีความผิดนะอันนี้ไม่มีอะไรเลยก็ถือว่าเป็นป่าสงวนจ้ะ <coughs> ค่ะ ผู้หญิงคนนั้นร้ายมากๆเลย <laughs> ว้ายเขาดีจะตาย เขาดีนะจ้ะ <laughs> FC ทุกท่านกรุณาทำความเข้าใจในกฎหมายป่าไม้ให้ละเอียดด้วยนะครับค่ะคนมาใจขอบคุณค่ะใช่ค่ะบางที่ FC อ่ะคนที่เคยอยู่แต่ในเมืองแล้วมีแต่ โฉนดหรือว่ามีแต่ เขาเรียกอะไรนะ ใบโฉนดนะเนาะก็เลยไม่เข้าใจ ในบริบทของคนที่อยู่บ้านนอกอย่างเราเนี่ยมันที่ดินมันไม่มีโฉนดมันไม่มีโครงการยังไม่มีอะไรไง นะ ที่แถวนี้มันก็เป็นสภาพพื้นที่เดียวกันหมดเกือบทั้งตำบลก็มีบางส่วน ที่มีสปก.แล้วบ้างก็มีนะคะแต่ว่าอยู่ไกลอีกหลายหลายหมู่บ้านถัดไปเนาะ ค่ะในตำบลนี้นะคะ ค่ะ <coughs> ว่าด้วยเรื่องอันนี้ละ สองเรื่องนี้ละนะ มันกะเถียงกะเถียงกะพูดเนาะ เล่าจบกฎหมายจากสถาบันใดน้องพอลี่คือเก่งคักแท้พี่นงนุช อันจักสิเว้าว่าจังใดคือกฎหมายเข้าข้างเจ้าของน่ะแหม นะ เว้าจังใดก็ได้ให้โทษเจ้าของหน่อยที่สุด <laughs> คุณยายประภาสสวัสดีค่ะ สังเกตมาหลายครั้งแล้ว พูดยังไงก็ได้ให้โทษตัวเองน้อยที่สุดก็คือไม่รู้สถาบันไหนอะนะคะ คือบ่ยอมรับ ไม่ยอมรับผิดไม่ยอมรับโทษ โอ้ก็สิเฮ็ดทุกอย่างให้มันหน่อยที่สุด แถวบ้านเมื่อก่อนมีคนดำนาได้แบ่งข้าวกันจนกว่าจะหาเงินมาไถ่คืนแถวบ้านเมื่อก่อนให้คนอื่น ทำนา ได้แบ่งข้าว อันนั้นนะมันเป็นเขาเรียกว่าอย่างไรมันเป็นอาจจะมี อันโฉนดไหมหรือมีสิทธิ์อะไรที่มันชัดเจนไหม เขาบอกว่าไม่ถูกแจ้งข้อหาบุกรุก เลยรับสารภาพ เลยรับสารภาพ ว่าสวมสิทธิ์ สถาบัน ยาวกว่าหางอึ่งนิดนึงใช่ไหม เขาบอกว่าไม่แจ้งข้อหา ไม่โดนแจ้งข้อหาว่าบุกรุกพรบป่าไม้พรบป่าสงวนมาตราที่ เท่าไหร่นะ14เหรอ ไปอ่านเบิ่งจับเจือดูนาง <laughs> ไปอ่านเบิ่งดีๆหนูหญิง <laughs> นะ เอ้ย รู้สึกว่าจะแจ้ง ข้อกล่าวหาวันนั้นที่หัวหน้าชชท่าน สรุปให้ฟังแล้วก็ออกสื่อด้วยนะมันจะมีข้อหา ทำผิดพรบป่าสงวนมาตราที่เท่านี้พรบป่าไม้มาตราที่เท่านี้แล้วก็ท่านก็อธิบายให้ฟังอะนะว่ามันหมายถึงอะไร แม่นบอมาตรา53เนมาตรา14เน ค่ะ นะ ชีวิตนางไม่เคยผิด ขนาดน้ำองุ่นยังเถียงว่าไม่มีแอลกอฮอล์เลย <laughs> พี่นิด <laughs> เป็นน้ำผลไม้จ้ะ <coughs> มันเป็นน้ำผลไม้ข่อยก็จนไปทายให้เบิ่งแล้วว่ามันมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะหญิง ให้เขาพูดไปเดี๋ยวศาลก็หยุดเขาเองใช่ค่ะ เราก็เลยคือการพูดของเขาน่ะจะโน้มน้าวเนาะโน้มน้าว เราเข้าใจเพราะที่ของเราสปก.เขาใหญ่ ห้าม รกร้างว่างเปล่าเกินปีเลย เราเลยขายให้ในนามสกุลเดียวกันโอนได้โอนได้ใช่ไหมคะ ในการที่ไม่เข้าทำประโยชน์ต่อเนื่องไม่เข้าทำประโยชน์ อันนี้ก็ สามารถยึดได้ เขา สามารถยึดได้หลวงรัฐสามารถยึดได้คืนหมด ถ้าไม่เข้าทำประโยชน์ปล่อยให้รกร้างแบบนี้ค่ะ ก็โดนยึดคือกัน ค่ะ